ปานว่าซ้อมมาเด้น่ะ
ตอนนี้เฮาก็มาอยู่ที่วัด บ้านแสงภานะครับผม ที่มีอายุกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ปีนะครับผม ครับผม อยู่ที่อำเภอนาแห้วนะครับ นะครับ นี่ครับ ภายใน บริเวณ โบสถ์เก่านะครับผม โบสถ์โบราณครับ
มันอยู่ปะล่ะ ฮะ
นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ร่องรอยของนั่นเก่าครับ ครับอิฐเก่าร่องรอย อืม
ค่ะ
นะครับผม นะครับเป็น บริเวณ อิฐครับผมนี่ครับอิฐเก่าแก่ครับ นะครับเพราะว่า เพิ่นบ่ได้บูรณะเลยนะครับผม ก็มีบูรณะ บางจุดนะครับผม แต่เพิ่นก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ ที่มี
อาคารนี้
อาอายุเก่าแก่นะครับ
โอ้คลาสสิกแท้
อืม ศาลาการเปรียญเก่า
แม่น เออว่ามันแบบ ม่วนลังดีว่ะ
นะครับ กระเบื้องเพิ่นอาจจะ บูรณะใหม่อยู่ครับผม มันมันอันเก่ามันจะ ผุพังไปแล้วครับผม เพิ่นกับบูรณะใหม่อยู่ครับแต่ว่าโต โตของโบสถ์นี่เพิ่นบ่บูรณะนะครับผม ปล่อยให้เป็น ธรรมชาตินะครับผม ให้คงอนุรักษ์ไว้ นะครับผม คือตรงนี้คือเป็น ราวบันไดนะครับผม มันก็ เก่าแก่ไปตามอายุไข เพิ่นก็ปล่อยให้เป็นไปอย่างที่ไปนะครับ นะครับ อุโบสถ ก่อสร้างเมื่อพศ สองพันเก้าสิบ เสร็จเมื่อพศ สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม เขตวิสุงคามเสมา กว้าง แปด เมตร ยาว สิบ เมตร ได้รับพระราชทานวิสุงคามเสมาพศสองพันสี่ร้อย องค์พระประธานก่ออิฐ ลงรักปิดทอง หน้าตักกว้าง เจ็ดสิบหก นิ้ว สูง หนึ่งร้อยสิบสอง นิ้ว ชื่อตามภาษาถิ่น พระปู่นะครับผม นี่นะครับผม เอากะ
ให้พี่ต้นไปถ่ายให้นะ
เขาก็เข้าไปเบิ้งข้างใน เข้าไปแล้วบ่ เข้าไปเบิ้งข้างในนะครับผม นี่ครับองค์พระปู นะครับ กับบริเวณภายในนะครับผม มีการบูรณะอยู่นิดนึงครับผมแต่ว่าก็คงความ เก่าไว้คือเก่าครับผม ครับสี่ร้อยเจ็ดสิบปีนะครับผม นะครับเขาก็มา กราบไหว้ ครับองค์ปู่ก่อนนะครับผม นี่ครับเสายังเป็นเสาไม้ โอ้ครับเสาไม้โบราณนะครับ นะครับ เสาไม้โบราณ หน้าต่างก็ยังเป็นหน้าต่างโบราณเก่าอยู่ครับไม่มีการ บูรณะหรือเปลี่ยนแปลงเลยครับ นะอันนี้เป็นรูป แบบตอนก่อสร้างนะครับผม นะครับเบิ่งครับ ครับยังเป็น ไม้เก่า ขนาดสีเพิ่นยังบ่เอาออกเลยครับสีมันถึก ร่องรอยของนั้นยังคงความเก่าไว้โอ้โหได้สุดยอดเลยครับ นี่ครับเพิ่นก็มีคานมี ครับประตูภาพวาด นะครับ เก่าแก่มีมนต์ขลังครับผม ครับไม่นะครับ อย่าง เก่าเลยครับ คราบนี่มันติดไว้ก็ยังเป็นคราบอยู่ครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่ เก่าแก่อยากให้ มากราบไหว้ขอพร พระปู่เพิ่นนะครับผม นะครับผมอยู่ที่บ้านแสงภา อำเภอนาแห้วนะครับผม จังหวัดเลยครับผม
เนาะ มาถ่ายรูปหมด
นี่ครับร่องรอย ความเสียหายร่องรอยการแตกร้าวของปูน เพิ่นก็ บ่ได้เอาปูนใหม่มาบูรณะนะครับเพิ่นก็ปล่อยไว้แต่ว่าบ่ให้เฮ็ด บ่ให้ปูนพังลงมาแค่นั้นครับ สมัยตะกี้เพิ่นเป็นเป็นดินนะครับบ่ได้ปูน เป็นดินปั้นนะครับผม สมัยสี่ร้อยกว่าปีที่แล้ว ครับ ก็มีบางส่วนก็เป็นปูนอยู่ครับ อาจจะมีการบูรณะหลังจากก่อสร้างครั้งแรกนะครับคิดว่า ตรงนี้เป็นอ่า ไม้นะครับผมเพิ่น จะเอามาเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่า ปูนตัวนี้เป็นปูนเป็นหลังคากระเบื้องมันหนักครับเพิ่นจะเปลี่ยนออกครับ มันหนักเพราะว่าโครงสร้างรับน้ำหนักบ่ไหว นะครับเพิ่นก็เลยจะเอาเป็นไม้แทน นะครับผม อืม นี่ภาพวาดประตู
เห็นอันนั้นบ่
ภาพวาดโบราณ
เจ้าบ่เคยเห็นผีสิงไฟไหม มันอยู่นำอันนี้ไหม ข้าง
อืมสิงไฟ
เป็นหูหูน่ะนะ
โอ้
บ่บ่อยู่แล้วซั่นบ่อยู่
คือบึ้งกันวะ
บ่มันสิเป็นคือคือผึ้งคืออันนั้นน่ะ
อ๋อตัวนี้ร้อยนะ
มันสิใส่เป็นเฮ็ดเป็นหูออกมา
บ่อยู่แล้วซั่น
อยู่แล้ว
อืม
บ่อยู่แล้ว
ตะกี้หลายหลายได้ยังถาม
อืมอ่ามาอยู่ตอนนี้
หลายเลยอยู่
พี่ซีพี่ซี พี่ซี บ่อยู่แล้ว
มันเศร้ายึดใส่บาตรที่ศาลาเจ็ดโมง
อืม
สักหกโมงครึ่งก็มาแล้ว
ศาลาคุณ ตัวนี้เป็นหอ พระไตรปิฎกนะครับผมหอพระไตรปิฎก
แต่ว่ามื้อแลงมาโลดจั่งสิถ่ายรูปไป
วัดศรีโพธิ์ชัย ครับผม นี่เป็นประตูโค้งนะครับผม วัดศรีโพธิ์ชัย แล้วก็ มี ศาลา นะครับผมศาลาเก่าแก่ครับผม ตรงนี้ครับ แล้วก็ มีภูเขานะครับเป็น background อยู่ข้างหลังครับโอ้สวยงามมากครับ อันนี้เป็นกุฏิสงฆ์ครับผม เป็นกุฏิสงฆ์เป็นศาลาการประเรียนใหญ่ครับผมตัวนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็น อ่า นี่ครับผม เป็น หอกล่องนะครับผม หอกลอง ก็สร้างเมื่อ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ บูรณะครั้งสุดท้ายปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับผมขนาดกว้างสี่เมตรยาวสี่เมตรสูงสิบห้าเมตรนะครับโครงสร้างไม้ประดู่นะครับผม นะครับเป็นหอกลอง เป็นโครงสร้างไม้ประดู่นะครับ
เรียกสีเหลี่ยมนี่คือเขา
อืม อันนี้ครับเอิ้นทางโป่งครับเนี่ยครับ มันจะเป็น ระฆังไม้ใหญ่ครับ แต่ภาษา อีสานเขาเอิ้นทางโป่งไหมวะทางโป่งได้แล้ว
อะไรบ่อน้ำนั่นน่ะ
อันนี้คืออะไรนะคะ
ครับ
ระฆัง
อืม
นี่ไหม
ตอนนี้เขามาเบิง บ่อน้ำสร้างโบราณนะครับผม บ่อน้ำประจำวัดนะครับที่พระสงฆ์ใส่ดื่มกินมาตั้งแต่ก่อสร้างวัดนะครับ เมื่อปีพศสองพันเก้าสิบ ลึกหกเมตร ก่ออิฐ ดินเผา รอบบ่อ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผม
นี่
นี่ครับผม
นั่นดิเขาก็จับกระมุนนี่ลงนี่
อ่านี่ครับ สมาชิกเขาค่ะ
น้ำลาย
นะครับ มาเบิ่ง
อุ้ยน้ำเยอะ
บ่อ
ใช้ได้ไหมคะ
นี่นี่
น้ำสร้าง เออเย็นนะครับอ่าลองเบิ่งลองจักหน่อย อ่าต้องลองต้องลอง
เปิ้ลอะไรมุน มุนมุนมาข้างนี้ต้องต้องเอาล็อก
เออเออเออไม่สลับกันนะ
ต้องเอาสลักออก
เนี่ยเนี่ยครับ เนี่ย
อ่านะครับผม สมาชิกเราจะลองตักน้ำสร้างเบื้องนะครับผม มี
อ่าถ่ายเลย
เครื่องกวน
เออ ถ่ายเลย
อ่าครับ
น้ำเยอะ
นะครับ ฟึ้งนะครับผมอ่าฉลอมเขาก็ตกไปในน้ำนะครับ
มันจะจมไม่ไม่ต้องเต้นนะหมุนเอาไม่ไม่ต้อง
หมุนให้มันจมเลย ให้ให้ไอ้ไม้มันดึงลงไป อ่าเต็มแล้วหมุนกลับเลยทีนี้เอาขึ้นไหมทีนี้
หมุนกลับ
เออ เออนะครับก็กว้านขึ้นมาแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เอาหมุนนี่
สลักล็อก
ล็อกเลย
อ่า
ทุกทุกไปนี่ เนี่ยทุกให้พ้นบ่อทุกไปยุไปบ่อ
อ๋อ ดันไปเอ อนี่ เออ
ล้างหน้าล้างตาเอาถือว่าเป็น
ก็คู่มาใส่ไปทีนี่
ถือว่าเป็น
โชคโชคมันมัน
ถือว่าเป็นสิริมงคล
อ่า
เอามาไกลๆเออ
อ่าเอามาน้ำเนี่ย
ที่ว่าพระพระเณรในสมัยสี่ร้อยปีพระเณรได้ใช้กันนะ
โชคมัน
อืมครับผม
มันบ่เบิดอยู่เลย กินได้
อืม
อันนี้ standby ไว้
เออ
ถ้าถ้าเวลา เป็น
สุดยอดเนาะเพิ่น
เวลาน้ำน้ำประปาของหมู่บ้านเสียก็สูบขึ้นมาใช้
อืมครับ
น้ำยังเหลือ
อืม
นี่แหละที่ใส่ใส่ท่อ standby ไว้
ครับผม
มีอะไรนะคะ
ท่ออันนี้
ท่อท่อน้ำเออเอาไปดูดน้ำเอาขึ้นไปใส่
เออเวลาน้ำประปาหมู่บ้านเสีย
พระเจ้าก็เห็นดิเห็นเนาะ
อืม
เออ
นะครับผม
ของโบราณสี่ร้อยกว่าปี
ครับผมครับ
เออ
สุดยอดเลย
เออ
สี่ร้อยกว่าปีดูเรียงอันนี้แบบเป็นวงกลมเลยเป๊ะเลยเนาะ สมัยก่อนเนาะ
แต่ อืม อันนี้ก็บูรณะใหม่ซ่อมแซมใหม่
ครับมา
โอ้ย
อันหอหอกล่องนี่ขึ้นได้ปะครับ
ได้ได้
อ๋อครับอ่า
ถอดนี่นะ ถอดถอดถอดออกไปที ไม่ใช่ถอดถอดสลัก
อ๋อ
ถอดตัวนั้นนะเออ
ถอดถอดตัวนี้อ่านี่จะดึงออก
เออดึงออก
แครกอ่าแล้วก็ตะกร้าไกวทิ้ง
ถอดตะกร้าไปน้ำไม่เสีย ความคิดของคนโบราณ ออกแบบกัน เป็นราง
แล้วก็ใส่แครกล็อก ครบอ่าโอเค
ดันขึ้นมา
เออ
เข้าใจทำนะ
เออ
ทำล้อแบบรถไฟ
ครับผม เออสุดยอดเลย
เออ เออปีแล้วนี่นกมาถ่ายก็เจอแม่ณเดชน์มาก็เขาก็มามาชมมันแม่ณเดชน์ยาย่านะ
ต้องบุกมาของกู
เออ
ลูกน้องชายณเดชน์เลยนะแม่
มามาเจอเขาเขาเขาเร่งมาทำบุญพอดี
ครับต่อไปเราจะพาไปชม หอกล่องนะครับผม สูงสิบห้าเมตรนะครับหอกล่องเขาเนี่ย ต้อง ขึ้นไปเลยเฮ้ยบ่ต้อง นี่ครับจะพาขึ้นไปเบิ้ง ชมหอกองนะครับ เอช เอช ไม่ไปดูนะครับผม เป็นไม่ไปดูนะครับนี่ก็มีกล่องใหญ่ ครับ วันพระวันศีล เพิ่นก็มาตีกลองนะครับ ตีกลอง
สร้างหนัง
โอ้เพิ่นเปลี่ยนโอ้เพิ่นจะมาเปลี่ยนหนังใหม่
บ่หนังตึกเปลี่ยนแล้วนี่ เพิ่นเตรียมไว้คือเพิ่นได้
หอกองหอกอง
ก็หลับซี
เออ ค่อยประหยัดไฟ <laughs> ชึบ ชึบ เอ้า ทีมนั้นเขากลับแล้วว่ะ ไปเส
อยู่หน้า โบสถ์
เพราะว่า ทีม
Do you know what they call it? No. What? Think it called Dreamland. One, two, three, yeah! Huh? What? Huh? Okay. Hey, dude. Yeah. I really love this place. Yeah, me too. One, two, three, yeah! Huh?
What? What? One, two, three, yeah. Okay. Three, two, one, yeah. Okay. Hey, dude. Yeah. Do you think we can stay here forever? Yeah, I think so. Sweet. Dreamland. What? What? One, two, three, yeah. Okay. Three, two, one, yeah. Okay. Three, two, one, yeah.